ที่สู่บวชใหม่นั้นก็คือนกหวงถิ่นในอดีตกาลนั่นเอง ส่วนพญานกนั้นก็คือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือนิทานชาดกเรื่องสกุณาชาดก ทุกท่านฟังมาถึงจุดนี้แล้ว ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับ สามารถนำชาดกนี้มาปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันของเราได้อย่างไรทุกท่านก่อนที่เราจะมาถึงว่า ตัวเราสามารถนำหลักธรรมในสกุณาชาดกนี้มาปรับใช้อย่างไรกับชีวิตของเราก็ฉลองอยากให้ทุกท่านลองนับในใจหนึ่งถึงสิบก่อนนะครับเนาะนับพร้อมกันนะครับนะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบทุกท่านรู้ไหมว่าสิบวินาทีที่เรานับผ่านไปนี้ Google ครับทำเงินไปแล้วครับหกแสนบาทครับทุกท่านเห็นอะไรไหมครับทุกท่านเห็นอะไรหรือเปล่า เราลองนับใหม่อีกทีหนึ่งเนาะนับอ่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอ่าสิบวินาทีที่สองนะครับรู้ไหมครับว่า Apple ทำเงินไปแล้วครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับพี่น้อง ไม่ผิดครับโอ้โห เห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นอะไรไหมอ่ะเราอีกทีหนึ่งอ่านะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบวินาทีผ่านไปเหมือนกันบนโลกใบเดียวกันแต่คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ครับอัตราเฉลี่ยรายได้ หกสตางค์ครับในสิบวินาที ฟังไม่ผิดครับหกสตางค์นี่คือความจริงบนโลกใบนี้ครับทุกท่าน ทุกท่านจะเห็นว่าโลกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากเปลี่ยนแปลงเร็วจนน่ากลัวคนที่มีเทคโนโลยีไฮเทคโนโลยีเทคโนโลยีอยู่ในมือเขาเขาสามารถนำมาสร้างทรัพย์สินทรัพย์สร้างเงินให้เขาได้อย่างมากมายมหาศาล ในขณะที่คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ครับที่ไม่ไฮเทคโนโลยียังเป็น low เทคโนโลยีอยู่นี้รายได้จะแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับช่องว่างเยอะมากๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกยุคนี้ ซึ่งเป็นยุคที่น่ากลัวที่สุดครับเท่าที่เราเคยเห็นมาหลายต่อหลายท่านยังจำฟิล์มสีโกดักได้ไหมครับฟิล์มสีฟูจิจำได้ไหม ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ นั่นคือเทคโนโลยีครับมันเหมือนไฟที่เอามาเผา ให้ธุรกิจที่ดั้งเดิมครับที่ไม่มีการพัฒนาไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับสูญหายไปจากโลกใบนี้เหมือนนกกลุ่มอนุรักษ์นั่นแหละครับที่ไม่ยอมโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองสุดท้ายก็ต้องถูกไฟป่าเผาผลาญใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีการปรับตัวไม่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ สุดท้ายไฟแห่งเทคโนโลยีก็จะเผาผลาญและเช่นเดียวกันครับสมัยหนึ่งครับการติดต่อสื่อสารเป็นสิ่งที่ขาดแคลน ใช่ไหมครับ การติดต่อสื่อสารสมัยก่อน เร็วที่สุดสมัยอะไรครับ โทรเลขจำได้ไหมครับเนาะแล้วก็ดีที่สุดก็คือจดหมายที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเป็นโทรศัพท์มือถือโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์จำได้ไหมครับโนเกียสามสามหนึ่งห้าครับโมโตโรล่าพวกนั้นจำได้ไหมนั่นแหละครับเทคโนโลยีค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่วันนี้ครับเทคโนโลยีไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลนอีกต่อไปนะครับวันนี้คนไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้มีโทรศัพท์มือถือใช้ดังนั้นการติดต่อสื่อสารจึงกลายเป็นเข้าถึงแทบทุกซอกทุกมุมของประเทศไทยแล้ว และ เกือบทุกซอกทุกมุมทั่วโลกและอีกไม่กี่ปีครับทุกท่านการสื่อสาร สัญญาณอินเทอร์เน็ต มันจะเหมือนกับได้ฟรีครับเพราะตอนนี้ Google เขาก็สร้าง Google Loon นะครับเนาะเป็นบอลลูนที่ปล่อยขึ้นไปบนท้องฟ้าส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมาครอบคลุมทั่วพื้นโลกปล่อยขึ้นไปหนึ่งครั้ง โคจรรอบโลกได้ยี่สิบหกรอบไม่ว่าอยู่ซอกไหนมุมไหนของโลกใบนี้ครับกลางทะเลทรายกลางทะเลกลางมหาสมุทรก็สามารถมีอินเทอร์เน็ตใช้ Facebook ก็ไม่น้อยหน้าครับ Facebook ก็สร้าง Fresh Drone เป็นโดรนที่มีปีกเป็นโซลาร์เซลล์ครับก็ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมาสู่พื้นโลกให้พวกเราได้ใช้กัน <laughs> มาอยู่มุมไหน เราก็สามารถที่จะเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้ได้เลยครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจเลยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตยังไม่พอครับ อีลอน มัสก์ครับมหาเศรษฐีเจ้าของเทสลารถยนต์ไฟฟ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ยิงดาวเทียมออกไปนอกโลกครับโคจรรอบโลกครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเทียมลงมายังพื้นโลกใบนี้เพื่อให้ครอบคลุมทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้ ดังนั้นรถทุกคันครับของเทสลา จะไม่จำเป็นต้องใช้คนขับสามารถวิ่งได้ทั่วโลกครับไปทุกที่โดยที่ไม่ต้องมีคนขับแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับการสื่อสารครับไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลนอีกต่อไป พวกเราทุกคนครับจะสามารถเข้าถึงการสื่อสารได้แบบอือหือไม่เคยมีมาก่อนนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่แน่นอนครับ ในดีมีเสียในเสียมีดีถูกต้องไหมครับ จำโนเกียได้ไหมครับสามสามหนึ่งศูนย์ สามสามหนึ่งห้าหรือว่าโมโตโรล่า ไอ้รุ่นกระเป๋าหิ้วหนักๆกันนะครับจำได้ไหมฮะสมัยนั้น วันนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว เห็นไหมครับถ้าหากว่าใครก็ตามครับไม่โยกย้ายไม่เปลี่ยนแปลงตามกระแสของเทคโนโลยีแน่นอนครับสุดท้ายเขาก็ถูก disrupt ถูกไฟแห่งเทคโนโลยีเผาผลาญไปจนหมดสิ้น แล้วน่าสงสารที่สุดก็คือใครครับเราพนักงานทั้งหลายครับที่ทำงานให้กับบริษัทเหล่านั้นทุกคนมีลูกมีเมียมีครอบครัวมีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงดูถูกต้องไหมทุกคนต้องกินต้องใช้ต้องใช้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตเช่นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับทุกอย่างครับต้องใช้เงินในการซื้อมาเมื่อพนักงานถูกปลดเป็นไงครับรายได้ก็ไม่มีคนเหล่านั้นเขาอยู่ยังไงครับลำบากยังไง ย้อนมองสองตนนะครับหันกลับมาดูเราว่าที่เราทำอยู่นี้มีโอกาสที่จะถูก disrupt ถูกไฟแห่งเทคโนโลยีเผาผลาญหรือเปล่า มีมากมายครับหลายอาชีพที่ถูกเผาผลาญเราได้กลิ่นควันของเทคโนโลยีที่เข้ามาแทรกแซงในอาชีพเราแล้วอย่างแล้วเราล่ะครับพร้อมไหมครับที่จะ inner เอาเทคโนโลยีเข้ามาสู่ตัวเราพัฒนาตัวเราครับให้เป็น high technology อย่าลืมครับรายได้ของเราจะขึ้นอยู่กับความรู้ในเทคโนโลยีที่เราเรียนรู้ครับทุกท่าน วันนี้ครับ แม้แต่อาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ใครๆก็คิดว่าไม่ตกงานเช่นพนักงานธนาคาร พนักงานบัญชี ตอนนี้ อาชีพนี้กำลังจะถูกทดแทนด้วยหุ่นยนต์หรือว่า เอ ไอ ครับถูกเงินกระดาษทุกวันนี้ก็จะถูกทดแทนเปลี่ยนแปลงด้วยเงินคริปโตเคอเรนซีที่สามารถโอนย้ายเปลี่ยนแปลงให้กันข้ามประเทศได้ครับ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมที่แสนแพงอีกต่อไป ธนาคารมากมายครับ ตอนนี้กำลังปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ แล้วพนักงานธนาคารต่างๆนะครับ ก็ต้องเตรียมปรับตัวเห็นไหมครับควันไฟแห่งเทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามาใกล้ตัวทุกคนแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นักกฎหมายทนายความต่างๆ ตอนนี้ ขอถามว่าท่านสามารถจดจำกฎหมายได้ทุกมาตราหรือไม่ แม้แต่เขียนเองจำไม่ได้ใช่ไหมครับทุกมาตรา แต่หุ่นยนต์หรือว่า เอ ไอ นะครับมันจำได้ทุกมาตรา แล้วก็ทุกประเทศทั่วโลกด้วย เห็นไหมครับเนี่ยคือความแตกต่างความมหัศจรรย์ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เขาจำได้เขาเรียนรู้ได้ด้วยพัฒนาตัวเองได้ด้วย ทำให้เขาเฉลียวฉลาดกว่าเราหลายๆบริษัทครับในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ใช้ เอ ไอ นะครับว่าความแทนทนายความแล้ว แล้ววันนี้ครับทนายความบ้านเราละครับปรับได้กลิ่นควันไฟแห่งเทคโนโลยีแล้วหรือแม้แต่เกษตรกรบ้านเรานะครับเนาะอย่าคิดว่าอาชีพเกษตรกรจะไม่มีใครทดแทนนะครับตอนนี้หุ่นยนต์เครื่องจักรจะเข้ามาทดแทนเข้ามาสร้างงานด้านเกษตรกรรมทดแทนคนโลกไม่เคยหยุดอยู่กับที่โลกหมุนอยู่ตลอดเวลาครับหมุนอยู่ทุกวันไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเทคโนโลยีครับเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวันไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่ก็ตามสมัยหนึ่งเรา วิ่งโทรเลขกันอยู่ใช่ไหมครับที่เห็นจอมอเลเตอร์จดหมายหากันอยู่แต่วันนี้เรามีหูทิพตาทิพย์นะครับเราสามารถมองเห็นหน้าเห็นตากันได้แล้ว นี่ครับคือสิ่งที่พัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าคุณจะสนใจหรือไม่ก็ตามไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณจะชอบหรือไม่ชอบเทคโนโลยีเทคโนโลยีมันเข้ามาในบทบาทในชีวิตเราแน่นอนครับและมันจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเราครับให้เราสุขสบายขึ้นแต่หลายต่อหลายคนอาจจะลำบากขึ้น อยู่ที่เรานะครับเนาะว่าเราจะรู้ทันเทคโนโลยีหรือเราจะให้เทคโนโลยีครับมันกลืนเราให้หายไป เหมือนกับโนเกียเหมือนกับฟิล์มสีโกดักเหมือนนกกลุ่มโนรักไม่ยอมโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองสุดท้ายก็ต้องถูกไฟป่าเผาผลาญใช่ไหมอยู่ที่ท่านนั้นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันกับทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้ด้วยรักและห่วงใยจากใจโค้ชฉลองนะครับสวัสดีครับ